ก่อนที่เขาจะทันเอื้อมมือหรือพูดอะไร เธอก็พลิกตัวกระโดดลงไปในน้ำจระเข้ตัวหนึ่งเบนทิศทันที มุ่งตรงเข้าหาเธอเหมือนกับว่าเธอดึงเอาความตายให้เปลี่ยนเส้นทาง ดอมพยายามจะกระโจนตามลงไป แฟรงค์ยื้อตัวเขาไว้เพราะมันสายเกินไปแล้ว แพค่อยๆลอยห่างออกไป ขณะที่เบื้องหลังคือสายน้ำที่กลายเป็นเงาเลือดจางๆกระเพื่อมเงียบๆร่างของโซอี้หายไปในนั้น แต่สิ่งที่เธอทิ้งไว้ก็คือ โอกาสรอดที่ทุกคนยังมีอยู่ต่อไป แพลอยไปตามแม่น้ำช้าๆท่ามกลางความเงียบที่แทบจะกลืนทุกอย่างรอบตัว เสียงเดียวที่ได้ยินคือเสียงไม้พายกระทบน้ำเป็นจังหวะ บรรยากาศรอบตัวหม่นหมอง แซมและมาริกานั่งนิ่ง สีหน้าซีดเซียวจากทั้งความเหนื่อยล้าและแรงกดดันที่สะสมมาตลอดทาง ดวงตาทั้งสองคนล้าเหมือนร่างกายที่แทบจะไม่มีแรงพยุงตัว แม่น้ำทอดยาวออกไปไม่มีที่สิ้นสุด น้ำขุ่นหม่น